สวัสดีค่ะ YuRiUkuri นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ โดยคลิปนี้นะก็จะเป็นคลิปแบบอารมณ์เปิดถุง แกะของมาลองเล่นกันนะคะ ซึ่งยูริเนี่ยไปเจอ item ตัวหนึ่งที่แบบน่าลองมากในอินเทอร์เน็ตใช่ปะก็เห็นเขารีวิวมาว่าแบบมันเป็นยาทาเล็บเหมือนเจลไม่เจลหรือเปล่าหรือธรรมดาคือตอนนั้นเนี่ยไม่ค่อยแน่ใจอ่านรีวิวแล้วก็ยังงงๆอยู่ก็เลยไปสอยมาจากนั่นก็คือ ของจากไดโซะนั่นเองแชร์นี่คือถุงที่เราช้อปปิ้งมานะคะ ด้วยเงินของเราเองนี่แล้วก็มีใบเสร็จด้วยเพื่อยืนยันความเสียเงินของตัวเองนะคะ ก็ไปสอยมาเขาบอกว่าเป็นยาทาเล็บที่แบบเป็นเขาเรียกว่าพนักงานเขาก็น่ารักนะเขาแบบให้คำแนะนำว่ามันเป็นยาทาเล็บแบบธรรมดานะคะพี่แต่ว่า texture หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะให้ความรู้สึกเหมือนเจลแล้วก็อ๋อโอเคก็เลยน่าลองเพราะว่าช่วงเนี้ยทาเล็บเองบ้างเพราะว่าขี้เกียจไปร้านทำเล็บขี้เกียจมานั่งแบบเอามือสอดเข้าไปแล้วก็ต้องมานั่งแช่อะไรอย่างเงี้ยฉายไฟอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสอยมาลองนะคะก็สอยมาทั้งหมด4สีนะอันนี้มันอันละประมาณกี่บาทนะ60บาทใช่ไหมเดี๋ยวขอดูบิลเพื่อความแน่ใจใช่60บาทนะคะ4อันก็240บาทเป็นเงินที่เราเสียไปนะคะเราก็ไม่รู้ว่าดีจริงไหมทีนี้ ตอนแรกอะยาทาเล็บเขามีหลายสีมากมีแบบสีเยอะมากนี่ก็แบบว่าสติก็เกือบหลุดนะเกือบที่จะซื้อมาหลายสีเกินไปแต่ว่าดีมีคนข้างๆบอกว่าเอามาลองก่อนไหมถ้ามันไม่ดีเหมือนมันจะเสียดายตังค์อ๋อเราก็โอเคเอามาลองเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาลองดูไปพร้อมๆกันเพราะว่าตอนนี้สภาพเล็บของยูริมันเยินมากแล้วเห็นปะมันก็ถลอกแล้วนะคะข้างนี้ก็แบบยุ่ยเยยอะไรไปหมดแล้วก็ส่วนใหญ่จะไปทาเล็บที่ร้านนะเป็นสีเจลแต่ว่าเนี้ยทาเองนะถ้าแบบไม่มีเวลาจริงๆจะทาเองดีกว่าทีนี้ก็เดี๋ยวล้างเล็บกันก่อนเลยดีกว่าวันนี้ยูริจะใช้ยาล้างเล็บเป็นของ 10 10 Nail Remover นะคะตัวนี้ ยูริไม่แน่ใจว่ามีขายที่ไหนแต่ว่ารู้สึกว่าจะเป็นแบบ Eve and Boy นะกลิ่นมันไม่ฉุนดีนะคะ แล้วก็แบบกลิ่นมันแบบมีผสมสตรอเบอรี่เวลาล้างเล็บแล้วมันก็กลิ่นแบบสตรอเบอรี่หน่อยๆก็โอเคใช้ได้ ก็อันนี้ก็เขย่าไปเลยจริงๆที่ไดโซะเขาก็มียาล้างเล็บนะแต่ยูริไม่เคยลองใช้อะไม่รู้ว่าดีเปล่าแต่ว่าอันเนี้ยที่ใช้อยู่อะก็ดีแล้วอะคือมันแบบกลิ่นมันแบบไม่ได้เป็นยาล้างเล็บที่ฉุนมากจนเกินไปแล้วมันก็ล้างได้สะอาดดีก็เดี๋ยวล้างเล็บกันก่อนนะก่อนที่จะเริ่มทาสีนะคะก็พวกแบบกากเพชรอะมันค่อนข้างจะติดแน่นนะเวลาล้างเล็บอะเราก็ต้องแช่ไว้สักพักหนึ่งแล้วค่อยแบบ ถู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 มันออกมานะคะยูริเป็นคนทาเล็บที่ไม่เก่งเลยจริงๆนะก็จะใช้แบบยาทาเล็บที่ชนิดแห้งเร็วซึ่งไอตัวไดโซตัวนี้ที่ยูริสอยมาพนักงานบอกว่ามันเป็นสูตรที่แห้งเร็วนะคะแล้วก็เป็นจริงๆมันเป็นยาทาเล็บสีธรรมดาเขาบอกว่าเป็นสีธรรมดาที่ให้ texture แบบเนื้อเจลแล้วก็สามารถทาและแห้งเลยไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องอบคือถ้าใช้เครื่องอบแล้วมันจะไม่โอเคอ่ะคือมันจะแบบไม่ทนอ่ะคือสามารถทาแล้วก็แห้งไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ยเราก็เลยเอามาลองกันดูดีกว่าเพราะว่าอันละ60บาทมันก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่ เฮ้ยดูดิดูดิล้างสีแดงแล้วเหมือนแบบเลือดออกตามนิ้วอะน่ากลัวมากเลยอะ โอเคก็ไปล้างเล็บล้างมือเสร็จแล้วนะคะเรียบร้อยก็เดี๋ยวระหว่างการทาสีแต่ละตัวอยู่ดีคงต้องเปลี่ยนมุมกล้องเนาะเพื่อจะได้เห็นตอนทาสีชัดๆเดี๋ยวตอนทาก็จะให้เห็นเขียนเบอร์ไปด้วยละกันเผื่อใครอยากรู้ว่าตัวไหนเป็นเบอร์ไหนนะคะก็ยูริคิดว่ามือซ้ายเนี่ยยูริจะใช้สีชมพูนีออนกับสีชมพูวิงวิงอันนี้นะคะมาทาก็คือจะทาสีชมพูนีออน4นิ้วเลยแล้วก็นิ้วนางจะทาเป็นชมพูวิงวิงให้มันมีระยิบระยับขึ้นมาแล้วก็มือขวาเดี๋ยวจะรองเป็นสีออกม่วงนีออนอันนี้นะคะกับตัวสีทอง glitter นี้ทานิ้วนางนะคะเหมือนกันจะได้ลองทั้งหมด4สีเลย มีความแบบทามือสีไม่เหมือนกันนะคะโอเคมาเริ่มทากันเลยดีกว่า แทนมาสรุปผลเลยดีกว่านะคะนี่เลยนะคะเป็นผลงานของเรานะอย่างที่เห็นว่ามือด้านขวานี่คือดูสวยงามเงาเหมือนแบบทาเล็บเจลมาเลย glitter ก็ดูดีนะคะแต่ว่ามือด้านซ้ายแอบพังนะคะคือแบบสีชมพูมันไม่ค่อยแห้งตัวนีออนสีชมพูมันไม่ค่อย work เลยอะตั้งแต่ทาครั้งแรกแล้วเนื้อมันจะมีความเหนียวเหนียวหน่อยนะคะแล้วก็ตัว glitter เนี้ยมันแบบ texture มันแบบสากๆเล็บแบบไม่ค่อยลื่นหรือคือไม่โอเคอะทั้งๆที่มันเป็นยี่ห้อเดียวกันนะแต่ว่าพอทาแล้วเนี่ยเนื้อสัมผัสไม่เหมือนกันเลยอะตัวด้านเนี้ยฝั่งเนี้ยคือเนื้อสัมผัสเหนียวมากแล้วก็สากนะคะแต่ด้านแบบที่เป็น metallic กับ glitter เม็ดใหญ่ของเขาเนื้อดีมากเลยก็ได้ผลสรุปว่า มันก็ work บ้างไม่ work บ้างอย่างอยู่ดีคงต้องไปลองตัว metallic ของเขาอีกว่ามันโอเคไหมแต่ว่าตัวเนื้อ metallic ของเขาเนี่ยแห้งเร็วและแห้งไวมากเลยนะคะแต่ว่า ตัวนี้ไม่โอเค อันนี้แอบบ่นบ่นบ่นแรงๆนะคะ แต่ว่าตัว metallic คือ love love ดูแบบเล็บสวยมาก เล็บเงา เล็บวาวดีมาก แล้วก็ glitter อันใหญ่เขาก็ work อยู่นะคะ ก็สรุปแล้วยูริว่ามันก็ต้องลองเป็นสีๆไปอ่ะ มันก็มีทั้ง work แล้วก็ไม่ work นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลองกันเองเลยดีกว่า แล้วก็ถ้าใครลองแล้วเนี่ยใช้แล้วเป็นยังไงเนี่ยมาแชร์ให้ยูริฟังด้วยนะว่าแบบสีไหนแห้งไวสีไหนแบบอย่างอีสีชมพูนีออนเนี่ยมันยังไม่แห้งสักที แล้วตอนนี้ก็แบบเละแล้วเดี๋ยวคงต้องลบออกทาเป็นสีแบบนี้นะคะ ก็ลองมาแชร์กันนะคะ วันนี้เดี๋ยวคงต้องขอตัวลากันไปก่อนละกันเนาะก็อยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกเพิ่มเติมได้เลยนะคะข้างล่างคลิป YouTube นี้เดี๋ยวยูริจะเลื่อนลงไปอ่านแล้วก็อย่าลืม subscribe ช่อง YouTube ของยูรินิดนึงแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ เห็นยูริก่อนใครนะจ๊ะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะกันนะคะ <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อันนี้สีมันไม่ฉุน กลิ่นมันไม่ฉุนดี ไม่ใช่สีไม่ฉุน กลิ่นมันไม่ฉุนดีนะคะแล้วดูสีแดงเวลาล้างที่อย่างกับเลือดออกอะ <laughs> เลือดออกนิ้ว